สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังมาแบ่งปันพี่อีกเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มรายการแรกในค่ำคืนนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับรายการแรกเลยนะครับผมมีเหรียญมหาปราบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญนิยมเหรียญสุดยอดประสบการณ์รุ่นแรกของหลวงพ่อท่านเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณหลังหนุมานมหาปราบปีห้าหกครับเหรียญรุ่นแรกเหรียญหลักเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่ามีปลอมมีเสริมเยอะมากนะครับรุ่นนี้จะเป็นเนื้อทองพระประธานนะพี่นะทองเป็นเนื้อทองพระประธานนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะทองเหลืองพระประธานนะครับเหรียญมหาปราบรุ่นนี้จุดจ่ายตังค์นะครับดูง่ายเลยครับพี่จุดที่หนึ่งนะครับระหว่างปลายอักขระยันนะครับของยันนะครับที่เขาเรียกว่ายันสำเภาทองหรือว่ายันนโมพุทธายะของหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับเราจะเห็นนะครับบริเวณปลายยันนะพี่นะจะเห็นเป็นเส้นแตกขึ้นนะครับอ่าเส้นแตกนะครับชี้ขึ้นชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าต้องพลิกเหรียญในการชมนะครับจุดตำหนิแบบนี้นะพี่นะจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองครับระหว่างระหว่างซอกแขนนะพี่นะระหว่างซอกแขนเราจะเห็นเป็นเส้นสายฝนเฉียงนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับเหรียญนี้ใบหน้าหลวงพ่อท่านจะคมกริบนะครับอ่าแล้วก็เม็ดตาหลวงพ่อท่านนะครับจะคมชัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณมหาปราบรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับและต่อมาครับจุดด้านหลังเหรียญกันบ้างครับเราจะเห็นเป็นเส้นสายฝนนะครับเส้นสายฝนบริเวณนี้หนึ่งจุดนะครับ อ่าเส้นสายฝนนะครับแล้วก็แนวนอนนะครับแนวนอนตัดระหว่างนะครับอ่าตอกโค้ดนะครับอีกหนึ่งจุดนะพี่นะอ่าเป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับเหรียญนี้แท้ดูง่ายครับเหรียญนี้แท้ดูง่ายนะพี่นะเหรียญมหาปราบและเหรียญนี้พิเศษด้วยนะครับเหรียญนี้พิเศษด้วยนะพี่นะเหรียญนี้ตอกเลขเจ็ดครับเลขหนึ่งหลักนะครับเลขตัวเดียวนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับผมแบ่งให้เหรียญละ สามพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่นะเหรียญมหาปราบหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รุ่นแรกนะครับพี่นะต่อมาเลยนะครับผมมีนะครับเหรียญครบรอบเจ็ดสิบแปดปีหลวงพ่อหวั่นนะครับเหรียญสารพัดดีนะครับเหรียญนิยมครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นนิยมเลยนะพี่นะเขาจะมีตอกโค้ดเจ็ดเจ็ดทั้งสองฝั่งนะครับตอกโค้ดเจ็ดเจ็ดทั้งสองฝั่งนะพี่นะเขาจะมีเหรียญแบบไม่ต่อโค้ดมีต่อโค้ดหนึ่งฝั่งและสองฝั่งนะครับสองฝั่งนิยมหายากเลยนะครับด้านหลังเป็นหลังยันใบพัดสุดยอดประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นท่านครับแทบทุกรุ่นมีประสบการณ์ให้เห็นแทบทุกรุ่นนะพี่นะองค์นี้ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับราคายังจับต้องได้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันกระบองไขว้ครับยันกระบองไขว้นะโมพุทธายะนะพี่นะอ่าเป็นยันประจำกายของหลวงพ่อท่านเลยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญนี้นะพี่นะเหรียญสารพัดดีนะครับผมแบ่งให้เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเหรียญสารพัดดีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับวัตถุมงคลต่อมานะครับ เหรียญหล่อนะครับซุ้มกอนะครับกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับซุ้มกอหล่อกฐินนะครับมีชนวนหล่อมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิมพ์ซุ้มกอนะครับพี่นะเขาจะมีรันเลขกำกับนะครับชัดเจนนะครับด้านล่างฐานและด้านหลังเหรียญก็จะมีนะครับเป็นแบบเหมือนหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเขียนกฐินหกสามชัดเจนแบบนี้นะพี่นะซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีมหาชนวนมวลสารนะครับหลอมลงไปเยอะมากนะครับเหรียญหล่อซุ้มกอเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะหลวงพ่อวันวัดคลองคูนเกจิชื่อดังแห่งอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับพี่นะสวยเลยนะครับเหรียญนี้นะครับซุ้มกอหล่อกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับต่อมาพระผงยุคต้นกันบ้างนะครับผมมีพระปิดตาเนื้อแร่เขาพนมพาโรยผงใบลานนะครับของหลวงพ่อวันท่านนะครับยุคต้นนะพี่นะในช่วงปีนะครับในช่วงปีสามห้านะพี่นะเป็นปิดตายุคต้นนะครับที่หลวงพ่อท่านกดพิมพ์เองที่วัดเลยนะครับพี่นะอ่าพระปิดตาหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับอ่าองค์นี้ครับเนื้อแร่ผงใบลานต่างๆผสมเยอะมากนะครับปิดตาองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสองร้อยบาทนะครับพี่นะต่อมานะครับ พิมพ์นะครับนางกวักนะครับวัดคลองคูนนะครับเนื้อดำใบลานเหมือนกันนะพี่นะแร่เขาพนมพาองค์นี้ก็แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะพระยุคต้นหลวงพ่อวันวัดคลองคูนถือว่าราคายังเก็บได้นะครับอ่าเป็นพระยุคต้นของท่านเลยนะครับพี่นะรุ่นนี้นะครับอ่านางกวักหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับ วัตถุมงคลต่อมาสังฆจายครับผู้อุดมไปด้วยนะครับโชคลาภนะพี่นะอ่าทางด้านนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับมีกินมีใช้นะพี่นะ เทพเจ้านะครับอ่าแห่งผู้มีนะครับโชคลาภมากนะครับพระสังฆจายนะครับองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่นะพระสังฆจายวัดคลองคูนยุคต้นนะครับเนื้อแร่เขาพนมพาโรยผงใบลานนะครับต่อมานะครับทีเด็ดเลยครับทีเด็ดในค่ำคืนนี้นะพี่นะหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ เป็นหนุมานรุ่นแรกครับหนุมานลอยองค์ไตรมาสปีหกหกหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อประสบการณ์นะครับเนื้อปอกกระสุนลูกปืนอุดกิ่งก้นทองเหลืองนะครับเหรียญนะครับรูปหล่อหลวงพ่อวิชัยรุ่นนี้นะครับปลุกเสกไตรมาสปีหกหกนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะพี่นะมีประสบการณ์ทางด้านมหาอุดคงกระพันนะครับมหาอุดคงกระพันด้วยนะพี่นะรุ่นนี้ก็จะมีนะครับประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านยิงไม่เข้านะครับหนุมานนะหนุมานวัดหัวเด่นตำนานกระโดดได้นะครับองค์นี้นะครับรันเลขสามสองหนึ่งด้วยนะพี่นะเลขเรียงสวยเลยพี่นะสามสองหนึ่งก้นจานครับหลวงพ่อท่านเมตตาจานให้ด้วยนะพี่นะ หลวงพ่อท่านเมตตาจานอักขระให้ด้วยนะครับหนุมานลอยองค์เนื้อปอกกระสุนลูกปืนอุดกิ่งก้นทองเหลืองเลขสวย number สวยนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเมตตาจานอักขระให้นะพี่นะองค์นี้ผมแบ่งปันให้นะครับองค์ละส องพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่นะหนุมานวัดหัวเด่นสุดยอดประสบการณ์นะครับหนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยนะครับวัตถุมงคลต่อมานะครับ เหรียญเมตตาบารมีนะครับปีห้าห้าหลังพระพรหมครับหลวงพ่อกวยเนื้อกะไหลทองครับเนื้อกะไหลทองสร้างน้อยมากนะครับพี่นะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์ด้านหลังเป็นหลังพระพรหมนะพี่นะพรหมประสิทธิ์แห่งวัดโคสิตารามนะครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับในสมัยที่ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามนะครับท่านนะครับเป็นผู้นำพิธีในการพิธีพุทธภิเษกนะครับปลุกเสกไตรมาสสามเดือนแล้วก็แช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์นะครับเฉพาะบางรุ่นนะพี่นะถ้าเป็นเนื้อทองแดงอย่างนี้นะพี่นะเนื้อนวะนะครับเขาจะแช่เงินอ่าแช่แช่น้ำมนต์นะพี่นะแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็สร้างน้อยมากนะครับอ่ารุ่นนี้ครับองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะพี่นะเนื้อกะไหลทองกรรมการนะครับเนื้อกะไหลทองกรรมการครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทำเป็นเหรียญไข่หลังพระพรหมนะครับพี่นะ วัตถุมงคลต่อมานะครับผมมีนะครับปีห้าสี่นะครับพระผงหลวงพ่อกวยปีห้าสี่มงคลชีวิตครับรุ่นนี้นะพี่นะเป็นพระผงดวงแก้วพระศิวลีนะครับดวงแก้วพระศิวลีนะครับอ่าด้านหลังเป็นหลังแบบเหมือนนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งบูชาให้นะพี่นะองค์ละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวิชัยท่านก็เป็นผู้รวบรวมมวลสารในการนะครับกดพิมพ์ปั๊มบล็อกนะครับรุ่นนี้ขึ้นมาครับก็จะมีมวลสารว่านร้อยแปดนะบางองค์ก็จะมีเศษจีวรนะครับติดเห็นตามขอบเห็นได้ชัดแบบนี้นะครับองค์นี้ก็มีเศษจีวรนะครับของหลวงพ่อกวยครับที่นะครับเวลาเปลี่ยนนะครับที่ลงแก้วศิระทุกปีในงานวันไหว้ครูนะพี่นะเขาก็จะนำมารวบรวมมวลสารบทรวมกันนะครับสวยเลยนะพี่นะองค์ละเจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีครับ วัตถุมงคลต่อมานะครับ พระปิดตาชินบัญชรปฐมฤกษ์นะครับหลวงปู่พวนนะพี่นะจังหวัดสุรินทร์นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะพี่นะวัดช้างมอบนะครับเมืองแห่งช้างนะครับจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะ หลวงปู่พวนนะพี่นะเนื้อนะครับชนวนชินบัญชรด้วยครับพระปิดตานะ พระปิดตานะครับ อ่าสวยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะ หลวงปู่พวนนะครับองค์นี้ผมเฉลี่ยแบ่งให้ละกันนะครับพระปิดตานะครับผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยบาทนะครับพี่นะองค์ละสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับวัตถุมงคลต่อมานะครับมาสายเครื่องรางกันบ้างนะครับสายเครื่องรางหลวงพ่อวันนะครับตะกรุดดอกนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดเชือกให้ชมสักครู่นะพี่นะ ตะกรุดดอกนี้นะครับเป็นตะกรุดนะครับสาลิกาไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะพี่นะตะกรุดไตรมาสปีห้าห้าครับดอกเล็กนะครับแค่นี้ สร้างทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ดอกทั่วประเทศไทยเท่านั้นนะครับหายากมากนะพี่นะสำหรับตะกรุดนะครับไตรมาสปีห้าห้าหลวงพ่อวันวัดคลองคูณดอกเล็กแบบนี้เขาจะเรียกว่าสาลิกานะพี่นะอ่าตะกรุดรุ่นนี้ครับอ่าตะกรุดรุ่นนี้ครับเป็นตะกรุดไตรมาสลงรักดำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับอ่าการดูนะครับพศนะครับอ่าว่านะครับอ่าว่าแต่ละรุ่นนะครับตะกรุดของหลวงพ่อท่านนะครับเขาจะไม่มีตอกพศไม่มีตอกปีกำกับว่าสร้างปีไหนนะพี่นะเราจะดูที่การลงรักของเชือกนะครับลงรักของเชือกแล้วก็ลงรักนะครับลงรักดำทับเชือกไปอีกทีหนึ่งนะครับอย่างดอกนี้ดอกเล็กนะถือว่าเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่มีการจัดสร้างที่เป็นตะกรุดเล็กแค่นี้นะพี่นะสร้างแค่เจ็ดสิบสองดอกเท่านั้นนะครับตะกรุดสาลิกาหลวงพ่อวันวัดคลองคูณไตรมาสปีห้าห้าครับดอกนี้มาพร้อมเชือกแดงครับเกี่ยวกับทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยผมแบ่งให้นะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะพี่นะรุ่นนี้หมุนเวียนน้อยมากแล้วก็พบเจอได้น้อยมากนะครับตะกรุดนะครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูณไตรมาสปีห้าห้านะครับวัตถุมงคลต่อมานะครับ พระปิดตานะครับหลวงพ่อวันนะพี่นะปิดตารุ่นสร้างบารมีปีห้าแปดนะครับปิดตารุ่นนี้ครับจะเป็นปิดตายันยุ่งเนื้อดีบุกนะพี่นะเนื้อดีบุกนะครับรุ่นนี้ครับต่อโค้ดนำเลิกนะครับต่อโค้ดนำเลิกชัดเจนแบบนี้นะพี่นะอ่ามีต่อโค้ดนำเลิกนะครับปิดตาดีบุกหลวงพ่อวันวัดคลองคูณนำเลิกที่วัดนะครับแบบนี้นะครับองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะปิดตายันยุ่งหลวงพ่อวันวัดคลองคูณนะครับ วัตถุมงคลต่อมานะครับผมมีเหรียญบาทตาคุดไม่ต้องเสกก็เข้มขลังครับเหรียญบาทตาคุดปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญบาทตาคุดรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปลุกเสกในปีห้าเก้านะครับจะมีตอกโค้ดหลวงพ่อวันวัดคลองคูณชัดเจนแบบนี้นะครับพี่นะเหรียญบาทตาคุดนะครับมีความเข้มขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันท่านนะครับเมตตาเสกทับให้อีกหนึ่งครั้งครับรุ่นนี้นะพี่นะสุดยอดพุทธคุณเลยนะครับมีต่อโค้ดวัดคลองคูณต่อโค้ดหลวงพ่อวันต่อโค้ดนะนะปัดตลอดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็มีจีวรเกศาหลวงพ่อวันท่านด้วยนะพี่นะเหรียญบาทตาคุดปีหนึ่งเจ็ดมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดนะครับมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดแบบนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับทุกรายการเช่าหาจากผมไปผมการันตีวัตถุมงคลแท้ให้ทุกรายการปิดนะครับและทุกรายการผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับพี่นะรับประกันโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor พระเครื่องครับ วัตถุมงคลต่อมาครับ ขุนแผนพลายกุมารนะครับขุนแผนหลวงพ่อคูณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้จะออกในนามโรงเรียนพระเทพวิทยาคมนะครับขุนแผนผมจะมีนะครับโซนเนื้อหลายเนื้อนะพี่นะราคาขึ้นอยู่กับเนื้อนั้นๆนะพี่นะอ่ามาเริ่มจากเนื้อแรกกันเลยนะครับขุนแผนนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับรุ่นนี้จะออกในนามโรงเรียนพระเทพวิทยาคมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีดำใบลานนะครับ อ่าสีดำใบลานนะครับโรยผงนะครับผงพลายกุมารนะพี่นะจะมีเห็นนะครับโรยผงชัดเจนนะครับขุนแผนมหาเสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเมตตาปลุกเสกให้ด้วยนะพี่นะรุ่นนี้จะมีฝังตะกรุดเงินทองนาคนะครับตะกรุดเงินทองนาคครับ องค์นี้นะพี่นะเนื้อดำใบลานนิยมนะครับผมแบ่งให้นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะต่อมาผมจะมีเป็นเนื้อสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเนื้อสีน้ำตาลผงพุทธคุณนะครับโรยผงพรายกุมารนะครับสีน้ำตาลแบบนี้ครับด้านหลังฝังตะกรุดนะครับทองแดงนะครับสองฝั่งนะครับฝังตะกรุดทองแดงสองฝั่งนะพี่นะ อ่าแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับโรยผงพรายกุมารนะครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีกล้องเดิมครบทุกรายการครับออกในนามโรงเรียนพระเทพวิทยาคมนะครับ วัตถุมงคลต่อมาครับ ขุนแผนนะครับเหมือนกันนะครับขุนแผนพลายกุมารนะพี่นะสักครู่นะครับ ขุนแผนพลายกุมารนะครับอ่าองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อสีออกน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับอมชมพูนะพี่นะอ่าอมชมพูหน่อยนะครับองค์นี้นะครับด้านหลังฝังตะกรุดลมดำนะหรือว่าตะกรุดเงินไม่แน่ใจนะครับองค์นี้น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะพี่นะอ่าน่าจะเป็นตะกรุดเงินนะครับองค์นี้แบ่งให้ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับพี่นะพระผงขุนแผนพลายกุมารหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัตถุมงคลต่อมาเลยนะครับผมมีเหรียญบรมครูนะครับพ่อแก่ฤาษีนารอดนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นจะเป็นรุ่นเทพบันดาลทรัพย์นะครับรุ่นเทพบันดาลทรัพย์นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่งนะครับปีหกหนึ่งนะพี่นะรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเกจิชื่อดังครับหลวงพ่อลักษณ์นะพี่นะวัดสุทธาวาสนะครับจังหวัดอยุธยานะครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับปีหกหนึ่งเนื้อตะกั่วด้วยครับพี่นะเนื้อตะกั่วองค์นี้แบ่งให้สองร้อยบาทนะครับแบ่งให้สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับเหรียญทรงเสมานะครับอ่าพ่อแก่บรมครูหน้ายักษ์ครับพี่นะเป็นเหรียญนะครับหน้ายักษ์แบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะพี่นะมีกล้องเดิมครบด้วยนะครับ วัตถุมงคลต่อมาครับผมมีเหรียญนะครับ เหรียญถุงเงินนะครับเหรียญทรงนะครับถุงเงินนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตหลังสมเด็จโตพรหมรังสีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับออกวัดอินนะครับออกวัดอินวิหารนะพี่นะ พระอารามหลวงนะครับจังหวัดนะครับพระนครกทมแบบนี้นะพี่นะอ่าสวยเลยนะครับพี่นะเป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงินครับรุ่นนี้นะพี่นะหลังสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีปีสี่แปดพระดีปีลึกหายากมากนะครับ อ่ารุ่นนี้นะพี่นะองค์นี้ผมแบ่งให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้ ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับหลวงพ่อโตนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นสมเด็จโตนะพี่นะ วัตถุมงคลต่อมานะครับผมมี พระปกโพหลวงพ่อวิชัยครับองค์นี้มีกล่องเดิมครบนะพี่นะสมเด็จปกโพเก้าใบนะครับปีห้าหกรุ่นองค์ครูครับกล่องเขาจะมาทำที่หลังนะพี่นะรุ่นนี้จะเป็นเนื้อทองนพเก้านะครับหลังยันแม่ทัพใหญ่นะพี่นะองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสองร้อยบาทนะครับองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะสมเด็จปกโพรุ่นองค์ครูออกวัดหัวเด่นหลวงพ่อวิชัยเสกนะครับ วัตถุมงคลต่อมานะครับเหรียญวัดเดิมบางคงคารามนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดเดิมบางคงคารามนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่นะรุ่นนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับจัดสร้างน้อยมากนะครับจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะพี่นะ จัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับทุกเหรียญจะมีรันเลขกำกับชัดเจนครับแล้วก็รุ่นนี้หมดจากวัดตั้งแต่วันแรกนะพี่นะรุ่นเจริญพรวัดเดิมบางคงคารามครับเหรียญนี้ผมแบ่งบูชาให้กับพี่ๆนะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะราคาบวกบางๆเลยนะครับ วัตถุมงคลต่อมานะครับ ลูกอมหลวงพ่อวิชัยครับลูกอมดวงเศรษฐีปีห้าสี่อ่าปีปีหกสี่ครับขออภัยนะพี่นะปีหกสี่นะครับลูกอมนะครับหลวงพ่อวิชัยทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระให้ด้วยนะพี่นะแล้วก็มีอุดสีพึ่งเทียนชัยหลวงพ่อกวยสองหนึ่งนะครับ อ่าองค์นี้นะครับผมแบ่งให้นะพี่นะลูกละหกร้อยบาทนะครับลูกอมดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับสร้างน้อยและหายากมากนะครับ วัตถุมงคลต่อมานะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อวิชัยท่านเนื้อชุบเงินพ่นทรายขูดเงานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับองค์นี้นะครับพี่นะอาจจะมีขูดเงาด้วยครับขูดเงาด้านข้างเหรียญนะครับองค์นี้ผมแบ่งบูชาให้กับพี่ๆนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะพี่นะเลขสามสองด้วยนะครับเลขสวยเลยนะพี่นะ องค์ละห้าร้อยบาทครับของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะ วัตถุมงคลต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่ตีเป่าวโลวัดดอนมิตรปีหกหกนะครับรุ่นนี้ปลุกเสกณอุโบสถวัดสะพานสูงนะครับ และปลุกเสกที่วัดดอนนิมิตรนะพี่นะหลวงปู่ตีท่านนะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะพี่นะผู้สืบสายวิชาตำรับตำราโสรสมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญดวงดีครับหลวงปู่ท่านได้กล่าวไว้ว่ามีเหรียญนี้ติดตัวนะครับจะดวงดีทั้งปีนะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเป็นหลังยันสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะครับสำหรับวัดสะพานสูงเลยนะพี่นะป้องกันภัยดีนะครับรุ่นนี้ครับมีพกไว้ติดตัวป้องกันภัยดีนะครับสวยเลยนะพี่นะ องค์ละห้าร้อยบาทมีกล่องเดิมครบนะครับ วัตถุมงคลต่อมาเหรียญเสมาชินบัญชรหลวงพ่อวันครับเสมาชินบัญชรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับองค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะพี่นะองค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนถ้าเป็นทองแดงผิวจะลุ้งนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อชนวนแบ่งให้สองร้อยบาทนะครับ เหรียญเสมาชินบัญชรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับปีห้าเก้านะครับพี่นะปีห้าเก้าครับเสมาชินบัญชรเนื้อชนวนมีกล่องเดิมครบนะครับ วัตถุมงคลต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขปีหกสี่นะครับรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐีครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างศาลเจ้าจังหวัดชัยนาทครับบวงสรวงดวงวิญญาณนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงปู่สุขนะครับณศาลกลางจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับองค์นี้ผมแบ่งบูชาให้กับพี่ๆครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะ วัตถุมงคลต่อมาครับ เหรียญมหาชนวนครูนะครับรุ่นนี้ครับจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขหลังยันครูครับปีหกหกออกวัดทรงเสวยนะพี่นะปีหกหกออกวัดทรงเสวยครับชนวนเก่านะครับทันทันยุคทันตัวหลวงปู่สุขนะครับหลอมลงไปนะครับในเหรียญรุ่นนี้เยอะมากนะครับพี่นะ อ่าเหรียญหล่อรุ่นนี้ครับด้านหลังจะเป็นหลังยันครูนะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันครูแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละ สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญหล่อนะครับประพานมณฑลรัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกวัดทรงเสวยนะครับพี่นะ วัตถุมงคลต่อมานะครับรูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนารามสายเหนียวเมืองห้วยกดนะครับปีหกหกนะครับย้อนยุครุ่นแรกนะครับย้อนยุครุ่นแรกนะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้สร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับลันเลขกำกับใต้ฐานทุกองค์นะครับรุ่นนี้จะมีชนวนมวลสารเก่านะครับของหลวงพ่อกวยทันหลวงพ่อกวยเสกนะครับมวลสารเก่าตะกรุดโทนหลวงปู่สุขที่ทันหลวงปู่สุขเสกนะครับตะกรุดโทนหลวงพ่อโมนะครับแล้วก็มีมวลสารเกจิต่างๆพันกว่าชนิดนะครับ อ่าที่ที่ทราบมาก็จะมีนะครับเหรียญนะครับพี่นะเหรียญตาเกียหลวงพ่อโมรุ่นแรกนะครับอ่าแล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อเถิงวัดงิ้วแบบนี้นะพี่นะสายเหนียวนะครับอ่าสายเหนียวแห่งเมืองชัยนาทเหรียญนี้ผมแบ่งให้นะครับองค์นี้ผมแบ่งให้องค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะหลวงพ่อโมวัดจันทนารามเทพเจ้าวาจาสิทธิ์แห่งเมืองสันนะครับ ต่อมานะครับผมมี เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรทรงน้ำเต้านะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารครับพระพุทธศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทเนื้อนวะโลหะปีห้าแปดนะพี่นะ เหรียญนี้ผมแบ่งให้สี่ร้อยบาทละกันนะครับเฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับเหรียญละสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่าหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อนวะโลหะหาได้ยากมากครับ วัตถุมงคลต่อมาเลยนะครับรูปหลวงพ่อโมวัดจันทนารามบานใหญ่ปีหกสามนะพี่นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับและเกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะครับปีหกสามองค์นี้ประสบการณ์มากมายเลยครับพี่นะผมแบ่งให้นะครับบานละสามร้อยบาทนะครับบานละสามร้อยบาทจัดส่งฟรีครับรูปถ่ายหลวงพ่อโมนะครับหลังโบสถ์นะครับ อ่าย้อนยุคปีหกสามรุ่นล่าสุดที่มีการจัดสร้างย้อนยุคเลยนะครับ วัตถุมงคลต่อมาครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับ หลังยันครูปีหกห้าครับบานนี้ผมแบ่งบูชาให้กับพี่ๆนะครับบานละสามร้อยบาทนะพี่นะโต๊ะหมู่ใหญ่ปีหกห้านะครับบานละสามร้อยบาทนะครับโต๊ะหมู่ใหญ่ไปแล้วครับหลังพระพุทธบานนี้ก็แบ่งให้นะครับบานละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่นะหลังพระพุทธนะครับ ต่อมาเต็มองค์ปีหกสามนะครับเต็มองค์ปีหกสามด้านหลังเด้งด้านหน้าไม่เด้งไม่มีเขี้ยวนะครับบานนี้แท้ดูง่ายครับลายน้ำจะเฉียงลงนะพี่นะบานนี้แบ่งให้บานละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาเลยนะครับปีหกสองนะครับปีหกสองนั่งกระดานสามแผ่นนะครับหลังยันนะครับณชาลีติครับยันครูนะดวงแก้วพระศิวลีครับยันแห่งโชคลาภบานนี้ก็แบ่งให้บานละสามร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมารูปถ่ายหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนสองหน้านะครับอ่าเป็นนะครับเป็นสองหน้าประกบนะมาเดิมๆมาจากวัดแบบนี้อยู่แล้วครับเขาจะประกบนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็มีจีวรอยู่ตรงกลางนะพี่นะรูปถ่ายสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ครับด้านบนหน้าจอแล้วกันนะครับจะมีตอกโค้ดชัดเจนนะพี่นะรูปถ่ายหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับบานนี้ผมแบ่งให้บานละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับในหนึ่งบานจะมีรูปทั้งหมดนะครับสองบานนะพี่นะอ่าแบบนี้เลยนะครับ แบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรูปถ่ายหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะต่อมาครับ เหรียญนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวิชัยครับเหรียญโล่จิ๋วนะพี่นะเหรียญอาร์มจิ๋วหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นเนื้ออัปปาก้านะครับมนพยาวานอนแห่งเมืองสันปีหกสิบครับรุ่นนี้ใช้แทนเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อท่านครับที่เป็นเหรียญแบบเหมือนของท่านได้เลยนะพี่นะถ้าเป็นเหรียญแบบเหมือนของท่านนะครับอ่าถ้าเป็นเหรียญแบบเหมือนของท่านแบบนี้นะครับเล่นหากันหลักหลายหมื่นนะพี่นะอันนี้ยังจับต้องได้นะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละสามร้อยบาทนะพี่นะเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อเงินนะพี่นะปีสามสิบนะครับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อเงินนะพี่นะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรพระพุทธปางห้ามญาตินะครับจังหวัดชัยนาทนะครับผมแบ่งให้นะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้นะครับเหรียญละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ วัตถุมงคลต่อมาตัวพอมหัศจรรย์นะครับ ตัวพอมหัศจรรย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นไหว้ครูปีหกเจ็ดครับ ไหว้ครูปีหกเจ็ดนะพี่นะ ตัวพอมหัศจรรย์ผมแบ่งให้ สองพัน บาทครับเนื้อเงินนะพี่นะสร้างเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับตัวพอเนื้อเงินนะพี่นะ ต่อมานะครับมห้านิ้วนะครับหลวงพ่อกวยปีหกหกนะครับ เลเซอร์หน้าเกี้ยวปีหกหกนะครับสุดยอดนิยมนะพี่นะรุ่นศิษย์กตัญญูครับผมแบ่งให้นะครับเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่นะอ่าเหมือนเดิมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนผมจะขึ้นลิงก์ไลน์พร้อมเบอร์โทรในการติดต่อไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ